ฟังเสียง ได้ยินไหมครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมไม่สนับสนุนให้ใครซื้อของปลอมนะครับ แต่อยากจะนำรองเท้าคู่นี้ที่เป็นที่พูดถึงกันในช่วงที่ผ่านมาที่เป็นของแท้จากโรงงานเนี่ย แต่จริงๆมันคือของปลอมนั่นแหละมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างสิ่งที่มันต่างกันอะไรที่เราสามารถดูจับผิดกับมันได้ว่าอันนี้คือของปลอมนะครับอันนี้คือของแท้นะว่าเป็นยังไง2คู่ที่อยู่ในมือผมนี่นะฮะนี่ครับ เป็น2คู่นะNike Alphafly 3 นะครับของแท้จากช็อป Nike เลยนะครับข้างขวานี่ข้างนี้นะถ้าในจอของเพื่อนๆน่าจะเป็นข้างซ้ายใช่ไหมนี่มือขวาผมนะถือของแท้จากช็อป Nike นะครับส่วนคู่นี้ข้างนี้นะครับนี่คือของปลอมหรือที่เราเรียกกันแซวกันว่ามันคือของแท้โรงงานนั่นแหละครับ นี่คือของปลอมนะครับเพื่อนๆลองดูหน่อยครับว่า2คู่นี้แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ให้เวลา10วินาที ลองดูซิ2คู่นี้ต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ต่างกันไหมต่างกันไหม ฝั่งนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ต่อ ต่างกันไหม ได้ไหม ใครเห็นแล้วใครเห็นจุดต่างแล้วช่วยบอกหน่อยนะครับ ใครเห็นจุดต่างแล้วช่วยบอกที <laughs> โอเคนะครับเฉลยก็แล้วกันนะครับหลังจากที่ผมพยายามหาความแตกต่างระหว่างของปลอมกับของแท้นะครับ สิ่งที่ต่างกันเลยนั่นก็คือตัวของโลโก้ Nike Swoosh ที่อยู่บนรองเท้านั่นเองครับ ฝั่งของปลอมเนี่ยนะครับ โลโก้เนี่ยจะดูเรียบร้อยกว่านะครับโดยเฉพาะบริเวณหัวของโลโก้ที่อยู่บริเวณ midsole ข้างล่าง สังเกตดีนะครับเพื่อนๆครับ โลโก้จะถูกเฉือนไปนิดนึงนะ เห็นไหม มันจะดูเรียบร้อยกว่าหัวมันจะหักกว่านะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนิดเดียวเลยครับตรงนี้นิดเดียวเลยตรงนี้ เห็นไหมครับ ของแท้เนี่ยมันจะมาเต็มๆนะส่วนของปลอมเนี่ยมันจะถูกเฉือนไปนิดนึง แล้วก็บริเวณหาง นะครับหางของ swoosh เนี่ย ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับหางของ swoosh เนี่ยของปลอมก็จะยาวกว่า นิดเดียวครับ ส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟม Zoom X ความนุ่มที่ผมบีบอยู่ณขณะนี้เนี่ยก็เท่ากันความนุ่มนะครับแต่ยังไม่ได้ลองลงพื้นนะ ตัว Air Zoom Pod ที่อยู่ด้านหน้าก็มีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันเลยนะครับ แล้วหน้าตาก็คล้ายๆกันด้วย ดีไซน์ของรองเท้าก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ หน้าผ้า Atom Knit ทั้งคู่ คล้ายกันเหมือนกัน เชือกมีเหมือนกันตัวเลขบริเวณส้นเท้าของทั้งคู่ก็มีเหมือนกัน มีเช่นเดียวกันนะครับ แทบจะหาความต่างของ2คู่นี้ไม่ได้ น้ำหนัก ทำเป็นเล่นไป 217 กรัมในขนาด 10 US นะครับ 220 กรัมในขนาด 10 US เท่ากันเลย ตอนนี้สิ่งที่มันต่างกันนะครับ นั่นก็คือ เอาโซที่ผมใส่แล้วนั่นเอง <laughs> คู่นี้ผมใส่แล้วเนี่ยของแท้เนี่ยผมใส่แล้วนะครับ ก็เลยรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยเป็นของแท้ ส่วนคู่นี้ยังไม่ใส่นะครับ ถ้าเอาไปใส่เนี่ยต่อไปคงจะ งงหนักกว่าเดิมแน่ๆนะครับ ว่าคู่ไหนเป็นของแท้กันแน่ นะ มี carbon plate เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ แทบจะ Copy กันแบบโคลนนิ่งใช้คำว่าโคลนนิ่งดีกว่าโคลนนิ่งกันมาทีเดียว นี่นะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ของแท้ ตัว Zoom Pod หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ของแท้ Zoom Pod หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ส่วนนี้คือของปลอมนะครับ ดูตัว Zoom Pod สิ เหมือนกันเด๊ะเลย นี่คือ หน้าตาเจาะลึกรายละเอียดของ Zoom Pod ของตัว ฟังเสียงคาร์บอน อันนี้ฟังเสียงคาร์บอน ปลอมแบบ ปลอมปลอมปลอมอ่ะ ปลอมเลยครับ นี่คือปลอมเลยนะครับ เก็บปลอมไปเลยดีกว่า มีตัวเลขเหมือนกัน 20820 เหมือนกันทุกประการ เดี๋ยวมาดูที่อย่างอื่นบ้างดีกว่าของแถมที่เขาให้มา อันนี้คือถุงผ้า ของแท้ที่เขาแถมมานะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้ หยิบอีกอันหนึ่งมานะ อันนี้เป็นของปลอมนะครับที่แถมมา ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเขาก็ แทบจะแถมมาเหมือนกันเลยอะ ผมจับเนื้อผ้าจับวัสดุจับอะไรหลายอย่างแล้วก็ไม่ต่างกันนะครับระหว่างของแท้กับของปลอมนะครับเหมือนกันมาก แล้วก็ไอ้กล่องเนี่ย ก็เหมือนกัน เนี่ย กล่องก็เหมือนกัน เหมือนกันเลย ยากมากที่จะบอกว่าอะไรต่างกัน ตัวเลขรหัสอะไรที่อยู่บนกล่องก็เหมือนกันครับ ดูสิ เหมือนกันเดะเลย เหมือนกันมากนะฮะ คงต้องไปเปรียบเทียบตอนที่วิ่งแล้วล่ะครับ ว่า2คู่นี้ต่างกันยังไง นะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่าง ของแท้กับของปลอมเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปฟังกันครับ
ฟังเสียง ได้ยินไหมครับ โอเค อันนี้ของปลอมนะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ของแท้ ตรง pod มันแหละครับ ที่จะเป็นตัวให้เห็นความต่างระหว่างของแท้กับของปลอมเวลาที่วิ่ง เดี๋ยวฟังของผมบ้างนะ ของผมข้างขวานี่ของแท้
ขวาแท้
ข้างนี้ของปลอมนะครับ หาฟังเสียง ชัดเจนนะครับ
ชัดเจน
ตรง pod ครับ ตรง pod จะมีเสียงแบบนี้นะครับ นี่ของแท้นะครับ ของแท้จะไม่มีนะครับ ไม่มีนะฮะ ชัดเจนครับ ตรง pod ครับ ตรง pod ตรงนี้เลยครับ
เหมือนกับว่า แรงดีดของ PSI มันไม่เหมือน
แปลว่า ก๊อปตรงนี้ไม่ได้
แรงดัน PSI ของแคปซูลไม่เท่ากันอยู่
ตรงนี้ ก๊อปไม่ได้นะครับ หลังจากที่ได้ลองใส่นะครับ ตัว alphafly 3 ของแท้กับของปลอมเทียบกันแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมสัมผัสได้ชัดเจนนะครับ แล้วเพื่อนผมเพื่อนเปสคนนี้ก็สัมผัสได้ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือบริเวณ pod ครับเพื่อนๆ pod เนี่ยที่เป็นไฮไลท์ของ alphafly 3 เนี่ยครับ ตัวของปลอมเนี่ยครับมันจะมีเสียงแล้วก็ความ stable เนี่ยจะต่างกับตัวของแท้ ตัวของปลอมเนี่ยครับเวลาที่ลงเท้าไปบน pod เนี่ยนะครับจะไม่ค่อย stable จะไม่ค่อยมั่นคงสู้ของแท้ไม่ได้ แล้วก็จะมีเสียงแบบนี้เพื่อนๆลองฟังดูนะ เสียงแบบวืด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 ตลอดเวลานะครับเพราะ
เจนครับทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างด้วยนะ ตอนนี้เมื่อกี้เราลองใส่คนละข้างกันแล้ว แล้วลองเทียบกันดู ปรากฏว่าถ้าเป็นของปลอมจะมีเสียงบริเวณ
โอเค
AirPod นะครับทั้งสองข้างเลยเหมือนกันเลยนะแล้วก็ความ stable บริเวณ pod เนี่ยจะต่างกันไม่เหมือนของแท้ที่จะมั่นคงกว่า แล้วก็ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาของแท้เนี่ยนะครับจะเท่ากันหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ชัดเจนจากของปลอม alphafly 3 ครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เจอแบบนี้ นะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจใส่ไปก่อนนะ <laughs> ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว <laughs> แล้วครั้งถัดไปนะครับ ก็ซื้อกับตัวแทนที่จำหน่ายอย่างเป็นทางการก็แล้วกันที่ช็อป Nike หรือว่าที่ Nike ออนไลน์นะครับ หรือจะเป็นพวกร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แบบนี้น่าจะสบายใจกว่านะครับ มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีอ่ะ มันจะพูดยังไงถ้าซื้อของปลอมมาแล้วก็ใส่หล่อๆเอาก็แล้วกัน
ไม่มีเหรอ ใส่ไปก่อนนะถ้าใครซื้อมาแล้วก็ใส่ไปก่อนนะครับเสียดายซื้อใส่ให้พังไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ก็แล้วกัน
ซีเรียส ใส่เดินก็แยกไม่ออกอยู่ดี
โอเคไปแล้ว
กลับมาที่สตูดิโอของเรานะครับ ก็เปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ว่าความแตกต่างกันมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ 2 คู่นี้ AF3 แท้กับ AF3 แท้โรงงานนะครับ แต่มันไม่มีคำว่าแท้โรงงานนะ ผมก็ใช้คำผิดจริงๆ มันคือของปลอมทั้งหมดนั่นแหละเพื่อนๆนะครับ ผมได้มีโอกาสคุยกับน้องสาวผมที่เคยทำงานที่ Nike นะครับ เขาดูแลฝ่ายผลิตทั้งหมดของ Nike เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่ Nike นั้นจะปล่อยให้มีโรงงานใดโรงงานหนึ่งครับผลิตสินค้าของตัวเองเกินออกมา แล้วก็เอานำมาวางจำหน่าย เป็นไปได้ยากมากนะครับ เพราะว่าเขาจะควบคุมอย่างละเอียดนะครับสตริกมากๆเลย รวมไปถึงวัสดุแต่ละอย่างแต่ละที่นะครับ ก็จะถูกควบคุมอย่างละเอียดมากครับ ใครอยากรู้ว่าโรงงานไหนเนี่ยที่ผลิตรองเท้าให้กับ Nike หรือผลิต สินค้าอื่นๆของ Nike เนี่ยก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะครับ เขามี list โรงงานไว้หมดเลยว่ามีที่ไหนบ้าง คือถ้าเกิดเป็นพ่อค้าคนไหนที่ไปหิ้วมาจากต่างประเทศที่ไปจากประเทศจีนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ลองไปหาดูว่าเฮ้ย โรงงานนี้ผลิตให้ Nike จริงหรือเปล่าเนี่ยก็เข้าไปดู list ได้เลย เพราะว่า Nike เขาจะมี list ไว้เลยว่าโรงงานนี้ผลิตหรือไม่ใช่คนผลิต ถ้ามีชื่อก็แปลว่าใช่ แต่ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้น้อยมากที่มันจะมีสินค้าหลุดออกมาแบบนี้สำหรับใครที่ซื้อไปแล้วนะครับ คู่นี้ของปลอมจากโรงงานเนี่ยนะครับ ใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับ ความคิดเห็นผมนะ ก็ใส่ไปเถอะนะครับ ใส่ไปก่อนไม่เป็นไรหรอกไหนๆเราก็พลาดแล้วนะครับ แต่ครั้งต่อไป ถ้าเป็นไปได้ผมอยากแนะนำนะครับเพื่อนๆครับ ซื้อใน Official Store ไม่ว่าจะเป็น Nike ออนไลน์หรือว่าจะแวะไปที่ช็อปของ Nike ก็ได้นะครับ เข้าไปซื้อที่นั่นน่ะจะปลอดภัยที่สุด รวมไปถึง ร้านค้าอื่นๆ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Super Sport เอง หรือว่าจะเป็นที่ร้าน Left Runner พวกนี้เขาก็จะมีแบรนด์ Nike วางขายอยู่ด้วย ร้านพวกนี้เนี่ยเชื่อถือได้ 100% ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับ ก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาดูนะครับ ให้เห็นว่าตอนนี้ เทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลแล้วนะฮะ เราโรงงานสามารถพัฒนา นะรองเท้าขึ้นมาได้ใกล้เคียงกับของจริงมากๆ ผู้บริโภคอย่างเราก็ต้อง สังเกตให้ดีๆครับต้องคอยระวังไว้ให้ดีๆ ดีที่สุดก็คือซื้อจากช็อป ซื้อจากร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ เพื่อนๆครับ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ